สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านีคนเมืองน่านมาเที่ยววัดก๋งนะคะ ค่ะชมบรรยากาศที่นี่นะคะ
ป้านีก็อยู่โซนข้างล่างนะคะ หน้าห้องน้ำค่ะ ตรงนี้จะมีร้านเสื้อผ้าอยู่หนึ่งร้านนะคะ ร้านกาแฟก็จะปิดไปนะคะ วันนี้ไม่เปิด มีเสื้อผ้าสวยๆด้วยค่ะค่ะ ขึ้นบันไดมาก็เจอมุมถ่ายรูปตรงนี้เลยนะคะ จะถ่ายมุมไหนก็ได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยการตกแต่ง ตรงนี้ก็มุมนี้ก็มองดูแล้วก็สวยนะคะ เป็นมุมหนึ่งที่ทุกคนนะชอบถ่ายรูปนะนั่งดูชมวิวได้เลยค่ะ นี่ตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนมาจะต้องถ่ายและจำได้ว่าเป็นของวัดก๋งนะคะ นี่คือต้นตาลคู่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่วัดก๋งตรงนี้จะมีที่สวยๆเยอะเลย เป็นแหล่งให้ความรู้นะคะ แล้วก็ร่มเย็นนะคะ ใครมาพักก็อ่ารู้สึกว่าสบายใจนะคะ เข้าวัดแล้วก็สบายใจนะคะ ได้บุญด้วย อืม ค่ะ ตรงนี้เป็นมุมจ้องนะคะ เป็นมุมสวยๆอีกมุมหนึ่งค่ะ มุมนี้ก็สวยนะคะเรามองออกไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อยเขียวเหมือนตอนที่หน้าฝนนะคะ ตรงนั้นเป็นการทำเกษตรนะคะ ปลูกผักสวยมากเลย
ก็ขออนุญาตถ่ายนะ
เมื่อมาถึงวัดแล้วเราจะต้องมากราบไหว้ขอพรพระนะคะ วันนี้ป้านีก็ อ่า ต่อชะตานะคะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะ วันนี้ป้านีก็ขอพรนะคะ ให้ป้านีและก็ เอฟ ซี ของป้านีทุกคนให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ อ่าแล้วก็มาดูแผนกของกินนะของฝากก่อนนะคะ ก็จะมีหลายอย่างมี ส่วนมากอันนี้ดอกกระเจี๊ยบ มีงาดำงาขาวนะคะ นี่น้ำพริกลาบ งา แล้วก็อันนี้ผักชี เม็ดผักชี ค่ะข้าวปู ข้าวแคบทางเหนือค่ะ นี่พริกลาบ อันนี้มะแขว่น มะแขว่นนะคะ ใส่ลาบ ใส่อะไรก็ได้ทอดก็ได้ ส้มผักกาด ส้มผักกาด ถั่วเน่าค่ะ ถั่วเน่า อ่า มาดูชีวิตชาวนามั่ง นี่ เกวียน งัวควายนะคะ ตรงนี้บ่อน้ำ นึกถึงสมัยเด็กๆที่เป็นเด็กไปตักน้ำนะคะ สาวน้ำ บ่อน้ำตรงนี้อันนี้ค่ะ ไม่ใช่ตรงนี้แบบนี้นะคะ
แล้วก็หวานๆเดี๋ยวเจ้ามีโรคหอบ
ปึ๊บ มุมนี้เป็นมุมใหม่เลยนะคะ จัดสวนใหม่นะคะ นี่เห็นไหม เหมือนอยู่ หมอกเลย หมอกลอยมาเลย สวยนะคะ ดูจนเพลิดเพลินแล้ว เราก็มาถึงประตูทางเข้าทาง อ่า ทางเข้านะคะ ประตูใหญ่ซุ้มใหญ่นะคะ นี่ นี่หน้าประตูตอนนี้มีมุมใหม่ค่ะ นี่ เขาเรียกว่าภาพสามมิติค่ะ ป้านีพาเที่ยววัดก๋งนะคะ ท่าวังผาจังหวัดน่าน เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้วันหลังจะมาเก็บภาพสวยๆฝากใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคลิปป้านีนะคะ สวัสดีค่ะ